คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
เห็นละ
สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียง มาแล้วครับ วันนี้เราจะมาล่าปูนะครับ ล่าปู วันนี้ที่มาหาปูนาพี่น้อง อ่า การมาหาปูนาของเฮากับมาหาน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละมาเบิ่งวิธีเฮาสิหาจังไหนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมื้อนี้เฮาได้นี่แหละครับ โครงไก่พี่น้องแนวล่อมัน เพิ่นว่ามาเสียบไว้ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งว่าวิธีการเอาเอาจังไดหาจังไดเนาะ โอเคครับผมไปเบิ่งกัน อ่าเฮากะ กินแล้วพี่น้อง หามันง่ายแต่เลิกแน่เนาะ เสียบไปเลยครับ อ่าเสียบไปเลย เสียบไปไว้ทีละ อ่าปูมันก็สิมา กินเดี๋ยวเขาจะมาไต่ไฟยามคืน โอเคครับ ปูครับพี่น้อง ปูว่า นี่ครับตัวปูครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ เอาเสียวโค้งไก่มาลองทีละครับ นะครับ มาครับพี่น้อง ครับเด็กกบตัวนึงครับ ครับ โค้งไก่มาลองทีละครับปูมันก็จะมากิน ตามนี้นะครับ อ่า เสียบลงไหม ครับเขาว่าหาปูเนาะมันนี่เนาะพี่น้อง เออ <coughs> ดักปูครับมาดักปู นี่ครับเออเออหนีมือผมเนาะ เออเออเออ นะครับ ก็ วิธีการหาอยู่หากินของคนภาคอีสานครับพี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วอ่า ครับ เออเออหนีบมือครับ ครับ ครับ เดี๋ยวกบตัวหนึ่งครับ ก็พี่ปูนะครับ เขาก็ล่มพี่น้อง ล่ม ครับ น้องหินนอกก็จับบ้องพี่น้องพี่น้องนี่ครับปูครับนี่ครับ นี่ครับ แกยุงสิแล้วครับ เห็นก็จับเลย บ่ได้ยากครับปึ๊บ กำลังเป็นน้ำนมครับ กำลังเป็นน้ำนม ครับกำลังเป็นน้ำนมเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ ครับ กำลังเป็นน้ำนมเลยครับพี่น้อง ดูครับพี่น้อง ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สองตัวครับ มันเดินมากินโครงไก่ครับนี่แหละโครงไก่ที่เขารอไปพี่น้อง โครงไก่ที่เขารอไว้ สมัยปูกินนะครับอ่าเห็ดขึ้นมาหีบปิ้งไก่นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ ก็ได้ทีละสองสามตัวตลอดครับยางม้วนไปวนมานี่แหละครับพี่น้อง ลึบ ครับผม อ่าเบื้องหลังต่อไปครับ ตัวกัดกันครับหนีบกัน ครับนี่ครับ มันมากินอันนี้แล้วครับ มันมากินอัน ที่หนีไว้นี่แหล้วครับเนื้อ โครงไก่โครงหยัง ตามนี่แหละครับ อ่า ปึ๊บ จับท่านแน่บ่ท่านแน่ครับก็ธรรมดาเนาะ เห็นแล้วครับท่านบ่ครับอืมท่านพอดีครับอืมบักไง เกี่ยวบ่ท่านครับ เออเอออันนี้ แม่งตับเต่าครับพี่น้อง นี่ครับ ไปทีเล่นนี่ครับ นะครับ ปูอยู่ ข้างนี้ก็น่าจะมีครับเรื่อยๆ นี่ครับ ก็มี เขาก็หาไต่ไปน้ำครับ หาไต่หาอัน ตามที่เขาใส่ไปน้ำครับนี่ครับ พี่น้อง ทำนี้ครับกำลังอัน ถ้าตำบักหุ่งแซ่บครับ สำหรับปูเนาะ หางี้ก็นี่ก็บ่ได้ครับนี่ครับ อ่าครับ หางี้ก็นี่มันก็สิแข็ง ตำหุ่งบ่แซ่บบ่ซั่น สันดอกว่า ครับพี่น้อง ครับ โอเคครับ จะบ่ค่อยมีกล้ามเนาะครับเนาะ มันผู้รู้ว่ามันเป็นยังมันยังคือกันสู้กันบ่ ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานเฮา หาปูพี่น้อง หาปูหาปู นี่ครับอยู่แล้ว นี่ครับกบพี่น้อง กบหน้าครับนี่แหละกบหน้าครับ กบหน้าครับผม ตัวหนึ่ง โอเคครับ นี่ครับปูครับ เอาเห็ดไม้หีบหกไม้พี่น้อง เห็ดไม้หีบหกไม้ไปเสียบนี่แหละครับ ผลงานที่ได้ครับ อันนี้ปูพระเทพนะครับนี่ นี่คนปูพระเทพพี่น้อง ปูที่เขาเลี้ยงกันอยู่ใน YouTube นะครับนี่ครับปูตัวนี้เลยครับ นี่ครับ มันติตัวนี้ก็ปูธรรมดาครับอันนี้ปูหน้าบ้านเฮาเนาะ อันนี้เปรียบเทียบกันเบิ่งครับ อ่าอันนี้ปูนาบ้านเรากับปูพระเทพเนาะครับตัวมันที่ ต่างกันลิบลับเลยพี่น้องนะครับ อ่า ภายในเวลาชั่วโมงเดียวครับพี่น้องเดียวชั่วโมงเดียวครับ โอเคนะครับเนาะถือว่าผ่านอยู่ อ่าผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากิน หรือคลิป อ่าแปลกๆจังซี่กะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่องตะกูลกอพอเพียงให้นะครับ จะมีกำลังใจให้คลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ แม้นคนเบิ่งหน่อยกระทั่งหรือเบิ่งหลายก็ดีกะบ่เป็นหยังครับกะสิ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับให้พี่น้องได้เห็นเนาะว่าวิถีชีวิตของคนบ้านนอกเป็นจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย อ่าขอลาไปก่อนมื้อหน้าเฮ็ดหยังจังไปเบิ่งกันครับสวัสดีครับ